ตอนนี้เรามาอยู่กันที่
สามเพลงค่ะทุกคน
หน้าไป
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดี
ตอนนี้นะคะพบกับช่อง
About Us Channel นะคะ
Channel นะคะ
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่
สามเพลงค่ะทุกคน
วันนี้ก็มาซื้อของใช่ปะมาซื้อของ
ใช่ค่ะซื้อของเล็กๆน้อยๆนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสำเพ็งมีอะไรดีนะคะ
เรามีใครมาดูมาด้วยคนนึง
เอ้ยโคตรหล่อเลย
สวัสดีครับ
น่ารักปะคะ ชื่ออีคิว
ไปเดี๋ยวเราไปเดินกัน
โอเค
ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราซื้อของไปแล้วนะคะหนึ่งอย่างก็คือแมสเราซื้อไปยี่สิบสี่ห่อ
ยี่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่
อยากรู้ไหมว่าเราซื้อไปทำอะไรกัน
เออ ซื้อไปทำ
เยอะขนาดนี้
ซื้อไปแจกน้องเออแจกน้องที่ค่ายปีหนึ่งนะคะ
อืม
วิศวะเคมี มาเรียนที่นี่กันเยอะๆนะคะ
แดด
จะได้ของน่ารักน่ารักเยอะๆ เราเสียไปทั้งหมด สี่ร้อยบาทนะคะ ตอนนี้เหลือหกร้อยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปร้านต่อไปเลยนะทุกคน
แค่นี้ก็ร้อนมากแล้ว
เออโคตรร้อนอะ ปล่อยผมไม่ต้องหา ตอนนี้เราอยู่กันที่
The OK Station
โอเค Station อ่าวันตอนนี้เรามาซื้อ
มึงเจนเจน
ซื้อแฟนของน่ารักเต็มๆไปหมดเลย
เจนเอานี้ไหมเจน อ่ะเอาผู้หญิงก็ได้
จริงๆที่นี่มีสามชั้นนะคะ แต่ตอนนี้คือแบบโควิดมันเปิดแค่ชั้นเดียว
นี่ทุกคนเราซื้อแฟ้มมาน่ารักมาก ซื้อมาสิบอัน
จ่ายตังค์จ่ายตังค์
เออขอจ่ายตังค์ก่อนนะ
ตอนนี้นะคะก็รอ ใบกำกับภาษีอยู่ เพราะว่าต้องไปเบิกคณะนะคะทุกคน รอนานมาก ผมยุ่งแล้ว
มึงเหมือนก็มึงมึงงงไงมึงต้องทำแบบไหม
ก็เช็ดไงแล้วก็พูดต่อ ขอโทษนะคะเมื่อกี้ต้องมัว
แบบเรียวๆ เมื่อกี้กล้องเบลอร์ไปหน่อยได้เหรอ
ก็คืออยากจะใส่ อยากจะแบบดู อยากจะแบบ
ไม่มากไม่ไหว
ดูดี
มึงใส่ดีนะหยิบเหี้ยแต่ถ้ามึงลงนะ
มันตบตบหัวกูทำไม
กูจะ unblock มึง กูจะ unfollow มึงเลยอะเออกู unfollow มึงแน่เลย
unfollow เลย ไอ จี
unsubscribe มึงอะ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
ทุกคนค่ะ อุ้ย
อะไร
เห็นเจนนี่กับใครไม่รู้ เมื่อกี้ตลกมากเลยอะ <laughs> ซื้อไปซื้อพวงกุญแจมาเว้ย แล้วก็ ลืมไว้ที่ร้านเดินมาตั้งไกล ต้องกลับไปเอา โคตรเอ๋อเลยซื้อแต่ไม่เอาของมาจ่ายตังค์แล้วนะ แต่ไม่เอาของมา แต่คลิปนี้เราแบบว่าดูเขินๆมากเลย เพราะคนเยอะ
ใช่
ทุกคนค่ะตอนนี้คือร้อนมากเลย
ร้อนมาก
<laughs> ทุกคนให้ดูแดด
ทุกคน
โอเคไม่เห็นแดด
ถ่ายรูปสวยนะทุกคนตรงเนี้ย
เออถ่ายรูปสวยแต่โคตรร้อนเลย ตอนนี้คือหน้าไป
คือล้ออะไรกัน
ดินทา
นินทาใช่ปะ ตัดออกจากกองมรดก
ทุกคนตอนนี้เรากำลังต้องไปตามหาแก้วเยติ
แก้วเยติ
ที่ราคาย่อมเยามันนินทาเราอีกแล้วอ่ะอีกข้างหลัง
เป็นอะไรกันนะงงเดี๋ยวก่อน
คือว่าแดดร้อนมาก
ร้อนมากประเทศไทย
แขนก็คือไปหมดแล้วนะคะตอนนี้นะคะ เออตอนนี้อยู่เยาวราชซอยสามห้าเว้ย เดี๋ยวเราเจนนี่ไม่เห็นนะ
นี่เลี้ยวเลย เลี้ยวเลยไหม ไม่รู้ซอยอะไรเลี้ยวไว้ก่อน เลี้ยวไหม
สรุปกูโผล่ซอยเดิมซอยเดิมเลย พอมึงพอมึงเดินไปสุดปุ๊บซอยเดิมเลย
เหรอ
อืม
ซอยไหนอะ
กูไม่รู้อ่ะทุกคนทำไมสำเพ็งมันเดินยากจังวะ คือต้องมาบ่อยแค่ไหนถึงจะแบบ รู้ทิศรู้ทาง เจนนี่มึงเอาไปถือบ้างดิกล้องเห็นแต่หน้ากูตอนเนี้ย
ทุกคนครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่เยาวราชซอยสามสามและก็คือยังหาร้านไม่เจอก็คือตอนที่เจอก็ไม่ซื้อบอกไปดูร้านข้างหน้าร้านข้างหน้าเป็นไงตอนนี้จะตายกันนะงงงงปะ ฮัลโหล โอเคเดี๋ยวถ้าเจอร้านเดี๋ยวเจนนี่จะถ่ายให้ดูนะคะ
อ่ะก็คือกลับมาร้านเดิมจ้ะ
นี่นะคะที่ติดโทรศัพท์
กลับมาร้านเดิม
กับร้านเดิม
มาสำเพ็งหน้าร้อนนี่มันแบบ
ทรมานเหลือเกิน
ทรมานมากอะ จะต้องใส่แมสอีกอะเดี๋ยวจะไปห้างแล้วไม่ไหว ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่เมกาพลาซ่านะคะ
พาซ่า ทำไม
เพราะว่าเราร้อนมากแบบจะเป็นลม
ทำไมกัน เราซื้อของครบหมดแล้ว
เอ้ยแต่ว่าคือเราอะรู้สึกว่าแบบระยะทางที่นั่งรถกับระยะทางที่เราเดินอะไกลสุดๆอะเรานั่งรถมาแบบโหเราเดินไกลมาก
ไม่น่า ใช่เดินไปได้ยังไงก่อนงงเหมือนกัน ฝากซีปะค่ะตอนนี้นะคะ
เอาเอาลิฟต์มาละ
ไม่ไม่เป็นไรทุกคนคะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เชตกิวนะคะเดี๋ยว น่ารักกรุบกรุบ เราจะกินแล้วนะ ไปกินกัน
งงๆว่า
อะไร อีแม่อะไร
เราสั่งอันนี้แล้วเราก็ได้ข้าวมาทั้งหมดหกจานตอนแรกอะ
ก็คือเถียงกับพนักงานเล็กน้อยถึงขั้นปานกลางค่ะแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็เอาคืนไปหมดแล้วค่ะ
แต่เขาห่วงฮอทดอกมากเลยอะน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 ะฮอทดอก
พลาดงานแล้ว เออ
ฮอทดอกไม่ได้อยากกินมาก
ใกล้ๆเลยชอบมากคน ถึงกับปากห่อเลยกูอะ
ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะเจนนี่กำลังไปสวนจตุจักรกันนะคะ ว่างๆอ่ะทุกคนก็เลยแบบเบื่อๆก็เลยไปหาอะไรทำที่นั่นนะ
เออว่างๆว่าสั้น
ใช่ค่ะแมส
สนใจซื้อไหมครับ
สนใจซื้อไหมเอ่ย
เดี๋ยวแจกฟรีเลยครับ
อุ้ยวัวซ้อนโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่จตุจักรกันเลยนะ
กูบ้า เฮ้ย สำหรับเดอะบอยเท่านั้นนะ สวัสดีค่ะสวัสดีทำไม
สวัสดีอีกแล้ว ถึงจตุจักรแล้วทุกคน ทุกคนดูบรรยากาศช่วงโควิด สิบเก้า
อ่ะดูนะ
อย่าตกใจนะ อย่าตกใจ
คนชุกชุมมากนะคะ แบบแออัดแออัดเลยค่ะทุกคน แบบว่าร้านก็เปิดเยอะๆไม่รู้จะซื้อร้านไหนก่อนเลยอะ
ไม่อยากจะพูด น้ำตาจะเหลือ
<laughs> เป็นไงบ้างเจนนี่
ตอนนี้นะคะทุกคนจตุจักรเนี่ยไม่มีอะไรเลยเจนนี่ก็เลยจะไปที่ ตึกแดงจะไปช็อปของจริงแล้วอันเนี้ย
เฮ้ยของจริงเหรอ
ของจริงแล้วนะไม่ได้มาเล่นๆแล้วคือตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย แต่ตอนนั้นตึกแดงอยู่ไหนก่อนอย่างแรก
เออคือหาไม่เจอ เนี่ยเดินเดินมาเนี่ยเห็นปะ
เปิดน้อยมาก
ปิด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 
คลิปนี้แม่งไม่มีอะไรเลย
ขอถ่ายหน่อยเถอะ
นอกจากร้อนกับร้อน
ขอถ่าย ร้อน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 บ่นตั้งแต่อยู่ที่สำเพ็ง
อยากกินโค้กอยากกินโค้กอยากกินโค้กไม่ไหวแล้วกูขอซื้อโค้กก่อน
แม่
เอาโค้กใส่แก้วแก้วนึงค่ะ ใหญ่ค่ะ
ไม่ออกนี่ใช่ปะ
ตัวเองง่วงไหม เป็นอะไร ทีหลังก็รู้จักนอนให้มันเป็นเวลา
น่าซื้อเนี่ย
ไม่ใช่นอนสิบโมงเช้าตื่นสี่โมงเย็น
แต่ละแหน่เรื่องของมึงอะ
อุ๊ยกูตัดลงอ่ะ จะทำก่างในในช่อง YouTube ของกูได้ไหม
ทุกคนคะตอนนี้นะคะเจนนี่ก็อยู่ข้างในตึกแล้วก็คือร้อนมากเลย นี่ อี คิว แล้วก็นิววี่นะคะ ของก็เยอะกว่าจตุจักรแล้วก็ มีปิดบ้างไม่ปิดบ้างนะช่วงโควิดอะทุกคน คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรนะ แบบนี้พอกรุบกรุบ ทุกคนตอนนี้เจนนี่กำลังซื้อเสื้ออยู่นะเลือกเสื้อ น่ารักมาก สวยมาก กำลังเลือกอยู่ ดูสิ น่ารักอ่ะ ชอบตัวไหนไหมครับ
You're so lovely และมี butterfly ที่บินอยู่ไปรอบเธอ ฉันจึงโชคดีที่โลกนี้มีเธอ
อ่ะ ทุกคนค่ะคลิปนี้มันไม่มีอะไรเลยแล้วก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูด้วยนะ
คือมันร้อนมากทุกคนแล้วคือแบบดูของดิ
อืม
ทาดาดาดา
เป็นไปเป็นแม่ค้าจ้ะไปเป็นแม่ค้าแล้วเนาะ
คือของแบบโคตรเยอะ
เออเยอะมาก
ก็เลยแบบว่าไม่มีเวลาถ่ายอะไรอย่างงี้
ใช่อาจจะน่าเบื่อนะคลิปนี้แต่ก็อยากลง
เออ
ก็อยากลงอยู่เหมือนเดิม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะคนติดตามจะหาว่าแบบหายไปหรือเปล่า
หายไปไหน เจนนี่มาอยู่กับนิวี่แล้วนะ
เราไม่หาย แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมอแล้ว เอ้ยเราจะกลับวันอีกวันสองวันนี้
ใช่ ใช่
แล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายของที่มอกันนะคะทุกคน
สนุกกว่านี้แน่นอน
รอติดตามนะคะทุกคน
โอเคเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถ้าชอบก็อย่าลืมกด
กดไลค์ กดแชร์
กด
แล้วก็
กด subscribe กดกระดิ่งกิ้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 ง
ใช่แล้วค่ะ ให้นิวี่กับเจนนี่ด้วยนะคะ
โอเคโอเค bye bye อืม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 
บาย